สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
มาค่ะ มื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
นี่ได้ ก๋วยเตี๋ยว มาเลยครับแซ่บๆเหมือนครับ
ก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวร้อนๆเลย
พ่อกินเสียมมันติดกัน
<laughs> อืม
เปิดบ่มา
เปิดแล้วหลงลืมได้บางอย่าง <laughs> ลืมเปิดไมค์เสียงบ่มียากอีกอืม
อืมอืม
แซ่บบ่
ตอนไปซื้อบ่มีคนบ่
บ่
อืมเกี่ยวแล้วแซ่บ
แซ่บบ่
อืมลมแห้งๆค่ะ ตอนแรกว่าสินั่งกินข้างนอกบ่ได้
อืมแซ่บเนาะ
อืม
บ่ผิดหวังเลย <laughs>
ก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊นิดค่ะ
อืมมันหิวเป็นจั่งใดหิวบ่หิวก็แซ่บคือเก่าว่าล่ะเลาเฮ็ดแซ่บ
อืม ถ้าเรากินอยู่กรุงเทพอะรสชาติมันบ่มีเดะเนาะแบบนี้เนาะ
แม่น
ก็แซ่บอยู่แต่ว่าแฮ่งบ่เป็นแบบนี้
เขาเจ้าใส่ คล้ายๆใส่ ใส่น้ำมันหลายโพดอะ มันออกมันมันเดะเนาะ เห็นเขาเจ้าเฮ็ด มันก็บ่ รสชาติบ่ถูกใจเรา
อืม ก็แซ่บอยู่ แต่ก็บ่ก็บ่แบบนี้อะ
แซ่บอยู่ อืม มันเป็นก๋วยเตี๋ยวบ้านบ้าน อืม หมูเกี๊ยว แต่ว่าเราทอดเองเดะนั่น อืม
แซ่บเนาะ
อืม
เกี๊ยวก็แซ่บ <laughs> แต่กี้บ่เห็นทอดเนาะ เพิ่งทอดมั้ง
อืม
หรือว่าทอดแต่โดนแล้วบ่สังเกตบ่ ผู้ไปซื้อ
น่าสิทอดโดนแล้วล่ะ บ่สังเกตเบิ่ง สั่งแล้วก็เอามาเลย
ช่วงเที่ยงคนหลายหลายเด้อค่ะ
แม่น
ถ้าไปก็ต้องไปกินก่อน ก่อนเที่ยงกับช่วงบ่าย
นั่งคนมานั่งกินบ่าย
บ่ายก็บ่แม่น
บ่เลาเฮ็ด
บ่แม่นบ่ายโมงเด้อบัดนี้
เลาเฮ็ดหลายอย่างพร้อมล่ะ เลาเฮ็ดตำซั่วตำได้พร้อม
หอมกากหมู
อืมเส้นยาวจัง
ผู้ลางคนก็ซื้อไปกินกับข้าวเด้อ
<chuckles>
ข้าวสวย
จ้ำก๋วยเตี๋ยวกับข้าว <chuckles>
แซ่บเดะล่ะ
<chuckles>
แต่ข้าวปุ้นก็ยังกินกับข้าวแหละ
อืม แล้วแต่ผู้มักคือว่า แซ่บคือกัน
มาม่าเหมือน บางคนเขาอยากไปกินกับข้าวคือกัน
แต่กี้มาม่าเอาดีเดะ กินกับข้าว
บ่มีเงิน
<chuckles> แซ่บ
หั้นล่ะบ่มีเงินมาม่าล่ะช่วยได้
อืม อยู่หอหั้นเอาดี เงินเบิด
เอาไปเฮ็ดหยังเบิดบัดนี้
<chuckles>
อือ
ซื้อกินล่ะ มันเบิดก่อน เบิดตั้งแต่วันพุธพู้น <chuckles>
ขอพ่อขอแม่เราก็บ่ให้แล้วบ่
อืม
ทันมีโทรศัพท์อยู่เนาะแม่นบ่ อาทิตย์หนึ่งกลับบ้านเที่ยหนึ่งบ่
แม่น อาทิตย์ละเที่ย
เบิดก็เรื่องของเธอล่ะบัดนี้
อืม
ซุมื้อก็ยังว่าโทรได้เนาะ โทรได้โอนได้
แต่กี้บ่มีโอนเดะ มีโทรศัพท์มีแต่กด เอ ที เอ็ม อย่างเดียว
เอทีเอ็มก็บ่ทันอยากเฮ็ดซ้ำผู้เฒ่าอะ
<laughs> มี
ไปถอนอยู่ธนาคาร อืม ลม
ร่มดีแท้ ลูกชิ้นน่ะ แซ่บ
เอาบ่ส้อมอะ มันหลายมันจั่งส่วนขึ้น
ตักง่ายส้ม
ตะเกียบมันมื่น อืม แกใส่บ่เบิด
หือ
เอาเลย
เอาบ่มัน
พอแล้ว อืม
อืม
ครับ
แซ่บบ่แซ่บ
พิเศษสองธรรมดาหนึ่งแกงตับ อันนี้ก็เข้มข้นเนาะ เอ้ย แซ่บมาก
เอาเด้อครับมื้อนี้ก็
สิไปแล้วค่ะ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะคะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ